ไปดูภาพของความอัศจรรย์นะคะ หินคัพเค้กยักษ์ค้างริมผาเขากะบุดนะคะ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่เขากระบุดนะคะ ที่บ้านมูลบนตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา มีการค้นพบจุดชมวิวแห่งใหม่ของอำเภอคอนบุรีค่ะ มีความสวยงามและก็แปลกสะดุดตานะคะ ด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งกลิ้งไปค้างอยู่ที่บริเวณริมหน้าผาสูงกว่า ยี่สิบ เมตร ห่างเพียงแค่คืบเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีใครทราบได้ค่ะว่าตั้งอยู่เช่นนั้นมานานขนาดไหนแล้ว แต่ว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาค่ะ ผู้ที่ขึ้นไปทำแนวกันไฟ หาผักหวานนะคะ แล้วก็ของป่าก็จะเห็นกันจนชินตากันแล้ว โดยหินก้อนดังกล่าวนั้น มองเผินๆค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกับก้อนคัพเค้กยักษ์ขนาดใหญ่ ด้านบนค่ะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างประมาณ สาม เมตร ส่วนด้านล่างที่ตั้งค้างอยู่ที่ริมผานั้นค่ะ จะมีความกว้างประมาณ หนึ่ง เมตรเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้บริเวณใกล้เคียงก็ยังมีหน้าผาที่ยื่นออกมาจากภูเขา ให้ได้เลือกนั่งชมวิวอีกหลายจุดซึ่งจุดนี้นะคะตั้งอยู่ด้านบนเขื่อนมูลบน แล้วก็สามารถที่จะมองลงมาเห็นเขื่อนมูลบนได้ทั้งหมด ตั้งแต่แหล่งต้นน้ำมาจนถึงสันเขื่อน เหมาะแก่การมาชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกอย่างมากเลย โดยนายจักรพันธ์จันพายัพวัย หกสิบ ปี เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมปั่นหาเขาชาวอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็เป็นกลุ่มนักปั่นจักรยานที่ชื่นชอบการปั่นไปเที่ยวชมเส้นทางธรรมชาติในพื้นที่นะคะ ก็เปิดเผยค่ะว่าจุดนี้นั้นค่ะเป็นจุดที่นักปั่นเรียกกันว่าผาหินแขวนหรือว่าผาหินค้างค่ะ ตั้งอยู่บนยอดเขากระบุด มีความสวยงามแปลกตาอัศจรรย์ใจกว่าจุดอื่นๆ เนื่องจากว่ามีหินก้อนใหญ่นะคะไปตั้งอยู่ที่ริมหน้าผา แต่ว่าไม่ยอมตกลงไป ทั้งที่มีน้ำหนักแล้วก็ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ จนไม่น่าที่จะตั้งอยู่อย่างนั้นได้นะคะ อีกทั้งจุดตรงนี้ก็ยังมีหน้าผาหินหลายจุดที่สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้อย่างชัดเจนค่ะ ก็มีฉากหลังเป็นผืนน้ำแล้วก็เขื่อนมูลบนแล้วก็ภูเขานะคะ ที่สอดรับกันอย่างสวยงามด้วย ก็เหมาะที่จะส่งเสริมให้เป็นอีกหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับจุดชมวิวผาหินแขวนที่เขากระบุดนั้น การเดินทางอาจจะยังขึ้นไปได้ไม่สะดวกมากนะค่ะ เพราะว่าเป็นจุดท่องเที่ยวจุดใหม่ที่เพิ่งจะเป็นที่รู้จัก โดยนักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางด้วยรถยนต์ไปยังปากทางเข้าหาดจอมทองนะคะ ที่สามารถจะค้นหาเส้นทางผ่านแอปพลิเคชันได้ แต่ว่าก็ยังต้องเดินเท้าเข้าไป ขึ้นเขากระบุดไปอีกค่ะ ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ จึงจะถึงจุดหมาย ซึ่งต้องใช้พลังกำลังร่างกายพอสมควรทีเดียว แต่ก็รับรองค่ะว่าเมื่อได้ขึ้นไปสัมผัสกับบรรยากาศที่มีอากาศแสนบริสุทธิ์แล้วก็ความสวยงามของวิวทิวทัศน์แล้วนะคะ จะคุ้มค่ากับการลงทุนเดินขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะ